ก่อนที่เราจะรีวิวตัวหนังสัปเหร่อเรื่องนี้นะครับก่อนอื่นเลยผมต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ดีใจด้วยนะฮะสำหรับนักแสดงทุกๆท่านแล้วก็ผู้กำกับรวมไปถึงทุกคนที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์นะฮะต้องบอกเลยว่าคนเพียบครับคนเต็มโรงเลยอะโดยเฉพาะกับนักศึกษานะฮะคือตรงนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับเพื่อนๆเออตอนที่ผมไปดูอะคนเพียบนะครับนักศึกษาโคตรเยอะและในตอนที่ฉากแบบมันฮาฮาเออเพราะว่าเสน่ห์ของไทบ้านเนี่ยแน่นอนมันเป็นหนังที่ตลกปกฮาอยู่แล้วคนเนี่ยโอ้โห ฮาลั่นโรงเลยนะและหนังมันก็ทำได้ดีจริงๆนะหนังมันก็ฮาจริงๆนะตรงนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโหดีใจแทนผู้กำกับแล้วก็นักแสดงทุกคนจริงๆฮะและถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยดูไทบ้านเดอะซีรีส์ตั้งแต่ภาคหนึ่งมาถึงภาคนี้เนี่ยนะฮะภาคสามนะเออเพราะว่าไทบ้านเนี่ยมันจะมีไทบ้านเดอะซีรีส์หนึ่ง สองจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดสอง ใช่ไหมฮะเออเรื่องราวมันก็จะแบบเป็นหนังลักๆไข้ๆตลกบกฮาของผู้บ่าวไทบ้านอะไรทำนองเนี้ยซึ่งมาภาคที่สามภาคนี้ก็คือจะตั้งชื่อว่าเป็นสัปเหร่อเลยเพราะว่าตัวหนังเนี่ยจะโฟกัสไปที่เรื่องราวของสัปเหร่อถามว่าไม่เคยดูภาคหนึ่งภาค สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง มาก่อนมาดูภาคนี้เลยได้ไหมมันก็ได้ครับแต่ว่าเพื่อนๆจะไม่อินไงจะไม่รู้ว่าเฮ้ยตัวละครตัวนั้นตัวนี้มันมีความเป็นมายังไงเออมันเกี่ยวข้องอะไรกับตัวละครนี้เออมันจะไม่อินอ่ะแต่ถ้าถามว่าดูได้ไหมมันก็ดูได้ฮะมันก็เพลินๆมันก็สนุกตามสไตล์จักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์อยู่แล้วและถามว่าความรู้สึกหลังจากที่น้องเศกดูหนังสัปเหร่อเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องเศกครับโอ้โห สนุกสิครับเพื่อนๆต้องบอกเลยว่าจักรวาลไทบ้านเดอะซีรีส์เนี่ยสัปเหร่อเรื่องนี้ยังคงรักษามาตรฐานได้ดีเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุกตลกหรือคำพูดที่มันตลกปกฮานะยังทำให้คนดูเนี่ยขำแล้วก็ฮาไปด้วยได้เสมอนะฮะในส่วนของสัปเหร่อเรื่องนี้เนี่ยหนังจะออกไปในโทนที่แบบตุ้งแช่ตุ้งแช่แล้วก็จะมีผีหลอกใช่ไหมเออเรื่องราวก็ต่อจากภาค สองจุดสอง เลยนะครับก็คือใบข้าวหรือแฟนเก่าของเซียงตายท้องกลมฆ่าตัวตายนะเราก็จะได้เห็นเฮ้ยความเป็นมายังไงเกิดอะไรขึ้นกับใบข้าวทำไมใบข้าวต้องฆ่าตัวตุยด้วยมาเรื่องสัปเหร่อเรื่องนี้เพื่อนๆจะได้เห็นกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับใบข้าวกันแน่ปมปัญหาดราม่าเรื่องราวของตัวละครนั้นตัวละครนี้ฉากผีลงผีหลอกฉากตุ้งแช่ต่างๆก็คือจัดเต็มครับบทจะขยี้ก็ขยี้ชิบหายเลยนักแสดงแสดงโคตรดีเออยิ่งฉากดราม่าดราม่าเนาะเออฉากที่มันต้องขยี้ที่มันต้องเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกฉากโศกเศร้าเสียใจอะไรเงี้ยโอ้โหฉากนี้แม่งขยี้ผมชิบหายเลยโคตรชอบเลยนะฮะแสดงดีโคตรไม่มีอยู่อย่างเดียวฮะก็คือพวกแอคชั่นบู๊ล้างผลาญเนี่ยเอออันตรงนี้เราไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเพราะว่าหนังจักรวาลเดอะซีรีส์ตรงเนี้ยมันไม่ใช่แนวนั้นเนาะเออตรงนี้เราก็ตัดทิ้งไปแต่ถามว่าดีไหมเฮ้ยโคตรดีอ่ะสนุกบอกเลยว่าสนุกมากกลมกล่อมเข้มข้นเล่าเรื่องนี่คือไม่น่าเบื่อเลยไม่รู้จะบอกว่าโคตรสนุกแค่ไหนนะเพราะว่ามันสนุกจริงๆอ่ะเออดูไปก็เพลินไปเออลุ้นไปว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงเขาจะทำยังไงจะเกิดอะไรขึ้นกับเขากันแน่ ในหนังสัปเหร่อภาคนี้เนี่ยเซียงก็ยังเป็นพระเอกเหมือนเดิมนะฮะเออผมผมยกให้เซียงเป็นพระเอกเหมือนเดิมนะเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องราวของเซียงอะถึงแม้จะตั้งชื่อว่าสัปเหร่อก็ตามเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสัปเหร่อไงแล้วส่วนตัวละครที่เคยเป็นตัวเอกมาก่อนอย่างเช่นจ่ารอดเนี่ยก็ยังคงมีบทอยู่นะครับแต่อาจจะบทน้อยลงอ่าตรงนี้ผมก็เข้าใจได้คือไม่เชิงว่าตัวละครแต่ละตัวจะหายไปนะคือผมมองว่าเขากระจายบทได้ดีอ่ะผู้กำกับเนี่ยทำได้ดีมากเลยฮะตรงนี้ต้องขอชื่นชมนะถึงแม้จ่ารอดเฮิร์บอะไรพวกเนี้ยหรือมืดอะไรเงี้ยจะบทน้อยลงก็ตามนะแต่ผมยังรู้สึกว่ามันมันก็ยังลงตัวอยู่ดีอ่ะก็ยังได้เห็นเขาแบบบางจังหวะนั้นจังหวะเนี้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวละครหลักๆที่บทน้อยลงตรงเนี้ยจะหายไปจากในเนื้อเรื่องนะครับก็ยังคงเห็นอยู่นะเออผมว่าเขากระจายบทได้ดีแหละนะฮะตรงนี้ต้องขอชื่นชมเลยนะครับเรื่องราวก็ไม่มีอะไรมากฮะก็ต่อจาก สองจุดสอง เลยหลังจากที่ใบข้าวนะถือได้ฆ่าตัวตายผีตายท้องคมเนี่ยมันเฮี้ยนไงเออก็ต้องทำพิธีสะกดวิญญาณเนาะเออผู้เป็นพ่อของเจิดกับหมอแจ็คแกเป็นสัปเหร่อที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านแล้วก็มีคนเดียวอะเนาะหนังก็จะเปิดตัวละครใหม่ด้วยนะครับหลายตัวเลยตัวละครใหม่ที่เราจะได้เห็นนะก็คือเจิดที่เป็นน้องของหมอแจ็คนะฮะเรียนทนายเพิ่งมาเออก็มาพักรอสอบมาอ่านหนังสือที่บ้านอะไรเงี้ยแต่พ่อของหมอแจ็คหรือสัปเหร่อคนนี้เนี่ยก็เข้าใจเนาะแกก็มีอายุค่อนข้างเยอะผนวกกับว่าแกก็ป่วยมานานนะฮะเป็นมะเร็งระยะที่สามถึงสี่นะมั้งอาการก็เรื้อรังล่อแร่นะแกก็แบบได้นั่งรถเข็นน่ะสัปเหร่อคนเดียวในบ้านเนี่ยนะไม่มีใครช่วยแกเลยใครจะช่วยอ่ะก็เจิดมาพอดีก็ถือให้เจิดไปช่วยซะแต่ประเด็นก็คือเจิดมันกลัวผีไงมันก็ไม่ค่อยกล้าทำเท่าไหร่ใช่ไหมล่ะก็เข้าใจเจิดอ่ะกูไม่ได้เรียนมาเป็นสัปเหร่อนะเว้ยกูเรียนจบมากูต้องการจะนู่นกูจะไปสอบทนายใช่ไหมเออความฝันของเจิดนะฮะแล้วในส่วนของเซียงเองเนี่ยที่ยังเหมือนจะลืมใบข้าวไม่ได้เนี่ยมันก็อยากจะเห็นใบข้าวอีกครั้งอ่ะทำยังไงกูจะได้เห็นใบข้าวมีวิธีไหนบ้างใครพอจะช่วยกูได้ไอเซียงเนี่ยมันก็แบบไปหาวิธีต่างๆนานาเฮ้ยทำยังไงถึงจะได้เห็นผีเห็นใบข้าวอะไรเงี้ยเออมันก็ไปถามใครอ่ะไปถามยายบ้างเออทำยังไงยายก็บอกว่าเอาน้ำตาหมาดำมาถูตาแล้วจะได้เห็นผีเออมันก็ไปเอาน้ำตา <laughs> ไปขอน้ำตาหมา <laughs> มาทาตาเพื่อจะได้เห็นผีมันทำทุกวิธีเลยนะเออคือมันหมกมุ่นมากไอเซียงเนี่ยคือมันมันคิดถึงใบข้าวอ่ะมันมันลืมใบข้าวยังไม่ได้นะฮะเอาเสื้อผ้าคนตายมาใส่ <laughs> มันก็ไปเอามันก็ไปเอาเสื้อผ้าของใบข้าวมาใส่ <laughs> เขี้ยมันโคตรห่าเลย <laughs> อะไรอีกอ่ะบิดแขนอะไรแล้วก็ลอดวางขาอะไรก้มแล้วก็หมุนเลยโอ้โหมันทำทุกวิธีเลยนะแต่ก็ยังไม่ได้ผลนะก็ไปถามพระด้วยพระป่องนะพระไอ้พระป่องบวชนะครับป่องบวชก็ไปถามพระพระก็ให้คำตอบไม่ได้อีกนู่นไปเอาอะไรอ่ะ วี อาร์ จากญี่ปุ่นมานะพระป่องแม่งก็พูดมั่วไปทั่วนะ <laughs> จะให้กูใส่ วี อาร์ เล่นเกมจะได้เห็นผีบ้าป่ะพระป่องก็ให้คำตอบไม่ได้ฮะนู่นนู่นไปถามไอ้โรเบิร์ตคนบ้าต้องเตะ <laughs> ไปถามคนบ้าเขาบอกว่ามันมี sixth sense นะเว้ยต้องเตเนี่ยเออมันเห็นแม่มันทุกวันอะไรเงี้ยเออไปถามแต่ว่าพอเซียงไปถามต้องเตก็ก็ไม่ได้อะไรไปถามคนบ้าไงเออก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้จะทำไงแต่เผอิญว่าเซียงมันก็แบบไปเจอกับสัปเหร่อพอดีอ่ะมันก็ไปขอความช่วยเหลือว่าเฮ้ยจะทำยังไงถึงจะได้เจอผีอะไรเงี้ยก็เลยเป็นโอกาสเลยครับทีนี้สัปเหร่อก็ป่วยพอดีพ่อของเจิดป่วยพอดีเจิดมันก็กลัวผีด้วยไม่กล้าทำด้วยก็เลยอ่ะเอางี้ซะถ้ามึงอยากจะเจอผีไอ้นางใบข้าวเนี่ยกูช่วยมึงได้นะเออแต่มีข้อแม้ว่ามึงต้องมาช่วยเจิดลูกชายกูเนี่ยทำศพทำพิธีอะไรต่างๆนานาเพื่อที่จะเตรียมตัวเป็นสัปเหร่อแทนกูอะไรเงี้ยเออเซียงมันก็เลยตกลงแลกกับการที่คุณพ่อสัปเหร่อเนี่ยจะช่วยให้เซียงเนี่ยได้เห็นใบข้าวอีกครั้งอืมถอดจิตถอดจิตเออสอนวิธีถอดจิตเว้ยแม่งไปมัลติบง multiverse เลยเออซึ่งตรงนี้ผมว่าเขาก็ทำได้ดีนะเฮ้ยหนังมันทำดีมากคือมันยกระดับมาอีกขั้นนึงอะไป multiverse เลยเว้ยมันจะมีโลกอะไรอะโลกความเป็นจริงโลกวิญญาณแล้วก็โลกแห่งความตายใช่ไหมเออมีสามโลกประมาณนี้แหละถ้าผมจำผิดขออภัยด้วยนะครับเสียมันก็ไปหมดเลยเว้ยเฮ้ยมันมันออกไปได้เว้ยแต่ข้อแม้ก็คือต้องตื่นกลับมาก่อนที่ธูปจะหมดเออหนังเขาเล่าอย่างนั้นนะโอ้เซียมก็ติดใจเลยอะทำได้ครั้งแรกทำครั้งสองได้เจอผีใบข้าวจริงๆนะเจอใบข้าวมันก็ดีใจมากเซียงโอ้โหเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากๆไอเซียมก็มีความสุขมากไอคนดูอย่างเราดูไปมันก็มีความสุขตามอะเนี่ยตรงนี้ผมว่านักแสดงนักแสดงนี่โคตรดีเลยแต่แปลกเว้ยการหลอกของผีใบข้าวดิแปลกชิบหายเลยคนที่อยากเจอไม่มาเจอฮะแต่ไอคนที่ไม่อยากเจอเนี่ยแม่งเจอจังใช่ไหมผีใบข้าวแม่งหลอกทุกคนเลยอ่ะเออใครบ้างอ่ะไอ้ผู้ใหญ่คำตันเนี่ย <laughs> ผู้ใหญ่คำตันไอ้มืดยายจ่ารอดโอ้ยมันหลอกทุกคนเลยอ่ะพระป่องพวกเนี้ยแล้วก็เพื่อนๆในวงเล่ามันหลอกทุกคนเลยนะไอ้เจิดยังเจอเลยคือยิ่งกลัวมันยิ่งเจออ่ะผีใบข้าวแม่งหลอกทุกคนน่ะเฮี้ยนชิบหายนะนี่ขนาดสะกดวิญญาณอยู่นะยังเฮี้ยนขนาดนี้นะแล้วยังมีหน้าไอ้เซียงมันคิดถึงไงยังมีหน้าไปบอกพ่อของเจิดว่าเฮ้ยถอดออกได้ไหมสะกดวิญญาณเนี่ยผมอยากเจอ โอ้โหถ้ามึงถอดไอ้พิธีกรรมสะกดวิญญาณออกแม่งกูว่าชาวบ้านไม่เป็นตาอยู่นะฮะคงจะแบบ <laughs> โดนหลอกชิบหายเลยนะผีใบข้าวก็น่ากลัวนะฉากต้มแช่อะไรเงี้ยโอ้โหตกใจอยู่หลายฉากเหมือนกันนะทำได้ดีมากเลยนะครับสนุกสนุกสนุกเออชอบชอบแทบทุกคนเนี่ยเจอหลอกหมดเลยครับโดนโดนผีใบข้าวหลอกหมดเลยแต่ไม่เจออยู่คนเดียวเซียง คือผีใบข้าวเนี่ยไม่มาหาเซียงเลยไม่ปรากฏตัวให้เซียงเห็นเลยคือมีวิธีเดียวที่เซียงจะได้เห็นผีใบข้าวก็คือต้องถอดจิตไปในโลกแห่งวิญญาณโลกแห่งความตายอ่ะเซียงถึงจะได้เห็นอดีตคนรักของเขานะครับแต่ว่ามันก็เหมือนกับว่าใบข้าวเนี่ยเธอก็ไม่อยากจะเจอกับเซียงไงถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ได้ดู สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง มาเนี่ยเหมือนใบข้าวเธอบอกเลิกกับเซียงใช่ไหมเออเรื่องราวต้องต้องย้อนไปดูอ่ะเออตรงนี้มันก็นานเลยผมก็จำไม่ค่อยได้นะเรื่องราวมันก็จะประมาณนี้แหละเน้นเป็นเรื่องของพิธีกรรมหรือวิธีการที่จะเป็นสัปเหร่อนะฮะว่าสัปเหร่อเนี่ยเขามีวิธีการจัดการกับศพยังไง เมื่อมีคนตายนะฮะซึ่งตัวหนังก็ทำได้ดีอีกเช่นเคยนะครับมันทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยการจะเป็นสัปเหร่อเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันต้องมีพิธีกรรมพิธีการมีคาถงคาถาเวลาจะทำพิธีต้องมีการบริกรรมคาถาไงเออมีการสะกดวิญญาณมีการตัดนั่นตัดนี่เพื่อแบ่งวิญญาณกับโลกคนเป็นกับโลกคนตายอะไรเงี้ยต้องใช้มีดหมอแบ่งโอ้โหแบบทำดีมากแล้วเจิดกับเซียงเนี่ยก็แบบเจอเคสหลายรูปแบบมากเลยนะฮะในหนังเรื่องนี้นะเออต้องบอกว่าเป็นสัปเหร่อที่ครบรสชาติกันเลยทีเดียวนะทั้งฝรั่งทั้งอิสลามใช่ไหมทั้งแบบสาวประเภทสองเอองานศพแบบฟุ้งฟิ้งมากเลยนะครับประสบการณ์นี่แน่นๆเลยนะแล้วไม่น่าเชื่อนะไอ้เพื่อนอ่ะไอ้สิงห์อ่ะเพื่อนของมืดอ่ะตุยครับเอ้าตุยแต่น้อยเลยอ่ะนะก็ได้เห็นแวบๆนะแล้วก็รักครั้งก่อนของมืดนะน้องอะไรไม่รู้อ่ะที่ไปคบกับไอ้สิงห์อ่ะเป็นสกอยไงเออไอ้สิงห์มันไปเข้าชมรมแว้นก็เลยแบบเหมือนเกิดอุบัติเหตุอ่ะเสียชีวิต และถามว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดในหนังเรื่องนี้คืออะไรรู้ไหมคือฉากดราม่าของเซียงอะในตอนสุดท้ายอ่ะเออที่เซียงที่แบบทำใจไม่ได้อ่ะก็เอาน้ำไปสาดกองไฟใช่ไหมเออโอ้โหแบบโคตรขยี้เลยฉากนี้นะฮะเซียงนั่งแสดงโคตรดีแล้วเนี่ยผมสงสารเลยสาวปริมกับคุณยายของเซียงอ่ะที่แบบโอ้ยสองคนนี้รักเซียงมากเลยนะเออเซียงแบบโศกเศร้าเสียใจอะไรมาเนี่ยคือสองคนนี้จะเป็นคนคอย support เซียงตลอดเลยนะครับแต่ในตอนสุดท้ายไอ้เซียงมันก็เนาะเหมือนจะกลับมาสนใจปิ่มแล้วเออไม่ทะเลถลายละเห็นว่าจะขอจีบปิ่มใหม่ด้วยภาคต่อไปถ้ามีก็คงจะได้เป็นแฟนกันจริงๆอะเนาะเออเพราะว่าปิ่มเธอก็มาอยู่ด้วยเลยอะรักไม่รักอะรักแค่ไหนอะมาอยู่ด้วยเลยดูแลยายให้ซักผ้าให้ล้างจานให้โหแม่งโคตรดีอะสาวแบบนี้นะไม่เอากูไม่รู้จะว่าไงเลยเซียงเอ้ย และส่วนฉากที่มันขยี้หนักๆอีกฉากหนึ่งนะก็คือแบบฉากที่ไอ้เซียงมันไปพังงานศพของพ่อไอ้เจิดอะเออที่แบบพ่อไอ้เจิดแกเสียชีวิตอะเออด้วยโรคมะเร็งนะฮะไปพังงานศพเขาไปหาว่าพ่อเจิดเนี่ยผิดคำสัญญาว่าไม่สอนตนถอดจิตอะจากไปแล้วอะไรเงี้ยก็โดนทั้งเจิดทั้งแจ็คซัดมานะฮะยายกับปิ่มก็โอ้โหปอบกันชิบหายเลยเนี่ยเอาข้าวจี่ให้กินเนี่ยทั้งร้องไห้โอ้โหฉากนี้แม่งโคตรกินใจเลยทั้งเศร้าทั้งกินใจทั้งสะเทือนใจโอ้โหแบบ มันมันหลากหลายอารมณ์มากมันขยี้มากอ่ะขยี้หนักมากนะครับและยิ่งตอนที่เจิดรู้ว่าพ่อเสียนะพี่ชายแจ็คหมอแจ็คทงบอกว่าพ่อเสียเนี่ยโหเจิดมันสุดเลยอ่ะตรงนี้ก็ขยี้เหมือนกันนะฮะโคตรดีอ่ะผมโคตรชอบเลยไม่คิดว่าดราม่ามันจะหนักหน่วงขนาดนี้นะตรงนี้ผมต้องขอชื่นชมนักแสดงเลยนะฮะนักแสดงแสดงโคตรดีอ่ะไม่รู้จะติอะไรวะตอนที่ผมดูๆตอนแรกๆก็แบบมันก็มีแบบฉากฮาๆฉากบ้าๆ <laughs> เออมันก็ฮาดีอ่ะผมตลกมันมันดูเพลินแต่ว่าพอมาถึงช่วงท้ายๆโอ้โหแบบแม่งโคตรขยี้เลยอ่ะนี่เอาตรงๆสารภาพตรงๆนี่เกือบร้องไห้เหมือนกันนะเว้ยโอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยทำคนอย่างผมจะร้องไห้ได้เนี่ยนั่งดูๆอย่างคนเต็มโรงไม่จะร้องไห้แม่งก็แบบกระไรก็อยู่นะแบบกั้นน้ำตาเหมือนกันนะอันนี้สารภาพเลยเฮียแม่งน้ำตาซึมเลยอ่ะ แล้วมาพูดในส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมชอบนะ นอกจากฉากดราม่าฉากที่มันขยี้ขยี้แล้วเนี่ย มันก็หนีไม่พ้นฉากที่มันตลกอยู่แล้วครับ ผมชอบฉากตลกฉากไหนรู้ไหมในหนังเรื่องนี้ ฉากที่ผู้ใหญ่บ้านคำตันเอาของไปให้พระป่องนะ แล้วก็กำลังขับมอไซค์กลับ แต่ดันเจอผีใบข้าวซ้อนท้ายมาด้วยนะ ก็รีบพับกระจกปุ๊บทันทีเลย เป็นฉากที่ผมตลกที่สุดแล้วในหนังเรื่องนี้ผมบอกให้โอ้โห ไม่คิดว่าผู้ใหญ่บ้านคำตันแกจะแสดงกลัวผีได้ฮาขนาดนี้นะ แล้วก็ แล้วส่วนหนึ่งก็ไอฉากที่ผู้ใหญ่บ้านกับยายของรอดอะไปหาสัปเหร่อว่าเฮ้ยเราต้องรีบจัดการเผาศพใบข้าวให้เร็วที่สุดนะ แล้วทีนี้ก่อนจะกลับบ้านผีใบข้าวก็ดักอยู่หน้าบ้านของสัปเหร่อไม่ให้กลับอะไรเงี้ยก็จึ้งทั้งสองคนเลยไงทีนี้ทั้งผู้ใหญ่บ้านคำตันทั้งยายของจ่ารอดนะหันหลังกลับปุ๊บเลยนะกลับไปหาสัปเหร่อเหมือนเดิมให้มึงไม่เรียกกูกินข้าวเลยไงแม่ง <laughs> คือไม่กล้ากลับไง <laughs> กูขอกินข้าวบ้านมึงก็แล้วกันอะไรเงี้ยโคตรฮาเลยนะ คือผมไม่รู้ว่าผมจะติอะไรกับหนังเรื่องนี้นะ เพราะว่ามันเป็นหนังที่โคตรบันเทิงจริงๆนะ เออผมโคตรชอบเลยหนังเรื่องนี้ มาตรฐานเนี่ยยังคงรักษาไว้ได้เหนียวแน่น ความตลกก็ยังคงบันเทิงอยู่ เนื้อเรื่องก็ถือว่าไม่น่าเบื่อนะครับ เล่าได้ลื่นไหลมาก ชวนลุ้น ชวนน่าติดตามตลอดเลยปมปัญหาดราม่าก็ขยี้สุดๆ ขยี้หนักมาก นักแสดงก็แสดงดี ส่วนฉากผีหลอกฉากอะไรก็ผมว่าก็ทำได้ดีนะฮะ มันกลมกล่อมมันไม่ได้น่ากลัวเกินไป แล้วก็มันไม่ได้ตลกเกินไป คือมันผสมปนเปกันได้ได้ลงตัวผมว่านะ แล้วก็การกระจายบทของนักแสดงต่างๆ ในหนังเรื่องนี้ ผมก็ยังถือว่าทำได้ดี ถึงแม้ว่าตัวแสดงตัวหลักๆ ในภาคแรกๆจะน้อยไปหน่อย แต่ผมก็ยังถือว่ากระจายบทได้ดีอยู่นะครับไม่มีอะไรจะติ ฉะนั้นหนังเรื่องนี้ <laughs> สัปเหร่อภาคนี้นะฮะ ผมขอให้คะแนนไปเลยที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ถามว่าทำไมให้เยอะชิบหายอย่างเลยน้องเศก เอาไม่ให้เยอะได้ยังไงก็ผมชอบอ่ะ คือมันทำให้ผมเกือบเสียน้ำตาด้วย ขยี้สุดๆ แล้วก็ทำให้ผมมีความสุขตลกได้ตลอดทั้งเรื่อง หนังอ่ะมันทำให้เรามีความสุขไงสร้างมาเพื่อความบันเทิงถูกไหม แล้วผม happy อ่ะไม่มีเหตุผลที่ผมจะไม่ให้ เก้าจุดห้า ฮะ แต่อาจจะมีจุดห้าเล็กๆน้อยๆที่บางช่วงบางจังหวะที่ผมรู้สึกว่ายิงมุกแป๊กไปหน่อยก็ก็มีบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะว่าตัวนักแสดงแต่ละตัวเนี่ยพวกเขาก็มีเสน่ห์ดึงดูดอยู่แล้ว คือออกมาเห็นกูเจอหน้ามึงกูตลกแล้วกูขำแล้วอะไรเงี้ยมึงได้คะแนนตรงนี้อยู่แล้วไงเออ ฉะนั้นจุดห้าเนี่ยถือว่าจิ๊บจอยมากนะครับ ฉะนั้นหนังเรื่องนี้ผมก็เลยให้คะแนนเอาไว้ที่ เก้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับการรีวิวบวกสปอยนะ ผมบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ดูในโรงเลยคือพลาดมากเลยนะ หนังแม่งโคตรดีโคตรทำให้เรามีความสุขนะครับ เออผมโคตรชอบเลยนะ แนะนำเลยครับเพื่อนๆไปดูในโรงเลยฮะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ